ช่วงเวลานับจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพบกับสุดยอดความอลังการของวงการลูกทุ่งไทย และลีลาของหางเครื่องที่ชวนกันมาโยกย้าย
Being creative.
ตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่กันที่ Central แฟซ่าสุราษฎร์ธานี เซ็นกูเซ็นกูอะไรของ ตอนนี้นะครับเราจะมา
ถ่ายรายการ
จากเกียร์สุราษฎร์เทปสองเทปสองเราจะมีนี่ฮะสองขั้นตอนคือการเข้าไปหาคนแล้วไปถามไปเรียกครับคนที่ไม่รู้จักครับคือไปอ่าไปสนิทคือบอกว่าเรียกชื่อว่าเฮ้ยเฮ้ยตั้มเฮ้ยอะไรแบบนี้ว่ามาจากไหนอะไรแบบนี้ถ้าเป็นผู้หญิงนะฮะสวยๆแล้วก็ขอเบอร์ไปเลยถ้าเป็นผู้ชาย
เกียร์สุราษฎร์
แล้วก็แบบโหดๆมาฮะแบบเฮ้ยมึงมาไงวะมาใครอะไรมานี่ก็ภารกิจที่สองก็คือการทำหาเพื่อนนะซึ่งเป็นตุ๊กตาที่เราถ่ายไว้เมื่อกี้นี่บอกว่าเฮ้ยครับขอโทษนะฮะประมาณว่ารู้จักตุ๊กตาตัวนี้รู้จักเพื่อนผมคนนี้ไหมมันหายไปนานแล้วอะไรแบบนี้ภารกิจตัวนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูกัน
สำเร็จครับ
อ้าว ไอพี่นี่ไม่ใช่ตุ๊กตานะพี่คือมัน
พูดได้
มีชีวิตจริงๆอะ
ร้านตุ๊กตาไง
ที่ไหน
ชั้นหนึ่งไง
ชั้นหนึ่ง
ฝ่ายฝ่ายนู้นอ่ะ
ชั้นหนึ่งเนี่ยชั้นหนึ่ง
ฝ่ายนู้น
เนี่ยชั้นหนึ่ง
ฝ่ายนู้นคืออะไรพี่ฝ่ายนู้น
โรบินสันอยู่ฝั่งนู้นครับ
ฝ่ายนู้นนี่ภาษา
โรบินสันอยู่ฝั่งนู้น
มันก็มีสองฝั่งอ่ะที่ขายตุ๊กตา
โอเค
โอเคนะ
โอเคขอบมากพี่
โอเคครับนี่
ขอบมากครับพี่ขอ
นี่
Facebook ผมจะ เดี๋ยว
แต่แต่อย่าไปจีบนะแฟน
ไม่ได้จีบครับครับได้
แฟนหนูค่ะ
ไม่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 จีบไม่จีบไม่จีบ
แล้วเขามีลูกแล้ว
โอ้โห
มีลูกแล้วพี่ก็จะมีเหมือนกันค่ะ ห้ามจีบนะ
เอเจมาหาดิ
แฟนหนูมากอ่ะ
อะไรอ่ะ
แล้วแอดใครเนี่ย อ้าว พี่แอดยังไงพี่
ก็พี่สิคะ
เล่นเป็นไหม เนี่ยแมน
เล่นเหี้ยอะไรกันวะ
add Facebook ไปแล้วนะครับ
ใช่ใช่พี่จ๋า พี่จ๋าไม่ใช่เหรอ
นั่นไง
จำไม่ได้เหรอ
ก็จบกันไปแล้วครับกับภารกิจที่หนึ่งเอ่อลืมมุกขอโทษครับสรุปแล้วว่าคือสามคน fail อีกสามคนได้ผลครับผมเดี๋ยวเราจะไปติดตามผลในภารกิจที่สองกันรอติดตามชมครับ
Being creative.
เราก็อยู่ที่หน้าแชปครับ เราจะเข้าไปตีกันไปเต้นในร้านนะ
เอาจริงเหรอจริงเหรอ
ไปไป ก่อนเลยแป๊บนึงฮะแป๊บนึงฮะ
อะไรอ่ะ
โอ้แล้วไปเกียร์แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลกูฮัลโหลที่ฮัลโหล ฮะอ๋ออ๋อเออเออเออนึงอ๋อ
ไม่ใช่
ไม่มีใครขัดมั่วกูเลยเหรอ
เอาเต้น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 
อะไร อะไรอะไร
อะไรกันเนี่ย
พวกมึง ตอนนี้นะฮะก็ขอปิดรายการเกรียนสุราษฎร์ที่ Central นะฮะไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าห้างจะปิดด้วยอ่าแล้วก็มีรปภมามาอ่ามาเกรียนใส่พวกเราอีกแล้ว เราก็เกรียนกลับไปเลยฮะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายข้างนอกกันกูจะไปดูมันรปภขี้ถ่ายถ่ายรปภขี้มันรปภ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิวข้างนอกกันฮะ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขอปิดรายการเท่านี้ครับ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวฝากแฟนเพจนะฮะไว้ข้างล่างนี้ด้วยอ่า แฟนเพจเกรียนสุราษฎร์นะครับมีทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ขอเข้าไปติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กูจะไปดูมันรปภขี้ถ่ายถ่ายรปภขี้มันรปภ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น เย็นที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 
ครับหนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ป่ะ อ๋อได้เลือดเลย มีอะไรบ้างข้างใน พี่อีข้างในมีอะไรบ้าง
มีโทรศัพท์อะไรบ้าง
โทรศัพท์มีคนเอาไปเลย ว่าทำไมแม่งพี่น็อตมาขอโทรศัพท์ลาบเลย พี่อี ข้างในมีอะไรบ้าง ไอ้เหี้ย เลือดเลย เทปนี้แม่งโดนเกลียนกว่าเพื่อนเลยเทปหน้าหาคนต่อไป
เปรี้ยวเลย
เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวังยอมรับความจริงทั้งทั้งที่เจ็บจุงเบย
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย ชะยีหนอ เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
คนไปทุกสาร ทำยังไงให้เขาเลิกกันแต่คงไม่มีวัน ไม่มีทางเธอหันมาแล
หนาวจุงเบ
ก็หน้า
ยโคตรโคตรเย็นเลยเทปนี้อ่ะ
ตา แถมไม่รวยดวงสวยทั้งปี ศัลยกรรมนายดีที่ยังฮีหรือว่าเกาหลีเจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคย
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น